ผมได้เอาเงิน หมื่น บาทไปแลกมาเป็นเหรียญสิบทั้งหมด พัน เหรียญนะครับผมผมอยากรู้ว่าเหรียญทั้งหมดเนี่ยจะยัดเข้าไปในตู้ได้ไหมจะหยอดได้ทั้งหมด พัน เหรียญไหมเราไปลองดูพร้อมกันนะผมไป หนึ่ง สอง มันหนึ่งมันหนึ่งพันเหรียญเลยนะ โอเค ตอนนี้เก้าร้อยเก้า เก้าร้อยเก้าสิบห้าเหรียญแล้วครับผมเหลือทั้งหมดอีกห้าเหรียญจะครบ หมื่น บาทยังใส่ได้แบบไม่มีอะไรติดขัดเลยนะครับ โอเคตอนนี้ก็ครบแล้ว พัน เหรียญยังใส่ได้ตามปกติเดี๋ยวเราลองเปิดดูข้างในกันนะครับว่า มันจะล้นหรือเปล่า มา อ่ะดูยังเหลือเนื้อที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคาดการณ์กล่องนี้น่าจะบรรจุเหรียญได้ประมาณ สองพันห้าร้อย เหรียญหรือว่า สองหมื่นห้าพัน บาทโดยประมาณแล้วกันครับซึ่งมันเคยมีเคสหนึ่งที่เราไปเก็บเหรียญแล้วกล่องอ่ะมันพูนเลยคือมันล้นหนักมากแล้วลูกค้าก็หยอดไม่ได้เราก็เลยไปดูแล้วก็ลองมานับดูประมาณ สองหมื่น กว่าบาทซึ่งถ้าให้ผมแนะนำนะครับติดเป็น คิว อาร์ code เพื่อให้ลูกค้าสแกนพร้อมเพย์ดีกว่าผมจะได้ง่ายแล้วก็ไม่ต้องไปเก็บเหรียญถือว่าตู้นี้เก็บเหรียญได้ค่อนข้างเยอะครับ